ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ครู่ หม้อไม้แห้งสิพาพี่น้อง เพาะนะครับ หรือว่าขยายพันธุ์ นะครับ ม่วง พันธุ์ดีครับ เพราะว่า ขยายบักม่วงพันธุ์ดีคือของผมมันพันธุ์เขียวใหญ่ครับ ลูกละโลกว่านะครับนะรักษาพันธุ์ไว้ผมก็เลยต้องการไปขยายพันธุ์อีก โดยที่มีต้นแม่พันธุ์ต้นเดียว นะครับต้นเดียว แล้วผมบ่ซื้ออีกแล้วครับบัดนี้เพราะว่าผม เพาะเมล็ดไว้ครับ นี่คือ การเพาะเมล็ดผมเพาะไว้หนึ่งปีเลยครับเนี่ยสิ่งที่เนี่ยที่เขาเห็นนี่ครับ อ่าเฮ็ดวิธีเฮ็ดง่ายๆครับ ผมก็เพาะเมล็ดพันธุ์บักม่วงป่าหรือม่วงเบาครับ อันนี้มันสิมีคุณสมบัติของมันที่อยู่เป็นต้นแข็งแรงดีครับแข็งแรงดีพอเพชรเม็ดไว้แล้วก็ได้เวลาพอฤดูฝนแล้วผมมันเลยมาสิมาทาบกิ่งครับ เป็นการทาบนะครับบอกไว้ก่อน การผมแต่ว่าผมสิบ่ใส่ต้นเดียวบ่คือหมู่ครับ ผมสิใส่สองต้น นะครับสองต้นเพื่ออะไรครับ เพราะว่าถ้ากิ่งเดียวต้นเดียวเนี่ยถ้ากิ่งพันธุ์เฮากิ่งใหญ่ มันสิเฮ็ดให้น้ำเลี้ยงเลี้ยงบ่ถึงนะครับมันสิดูดจากรากจากน้ำเลี้ยงจากแค่นี้ มันมีหน่อยครับ เพราะว่า กิ่งพันธุ์นี่มันสิบ่มีราก เฮาต้องเข้าใจเพราะว่าเฮาต้องตัดออก ฉะนั้นเฮาใส่ได้หลายต้นครับ เป็นสองต้นหรือสามต้นยังดีครับผู้ใดเก่งเฮ็ดได้เลยนะครับ อันนี้เฮ็ดแบบง่ายๆครับ นี่ก็คือเริ่มจากอุปกรณ์กับพี่คือกิ่งพันธุ์ครับนี่ผมเตรียมแล้วผมก็สิมัดครับ แล้วก็มีน้ำยาเร่งรากครับน้ำยาเร่งราก ผมก็ไปทาแผลคือกันสมานแผลนะครับเป็นตัวสมานแผลคือกัน แต่บ่ได้โฆษณายี่ห้อเด้ <laughs> พี่น้องบ่ได้โฆษณายี่ห้อมันเป็นของเขาอันนี้คือสำลีก็คือตัวทาน้ำยาครับ นอกนั้นก็เทปพันครับเทปพันแผลมีเท่านี้ครับก็เชือกฟาง ครับเชือกฟางก็เพื่อ ทำมัดติดไว้กับต้นตอนะครับกับกิ่งพันธุ์บ่เป็นต้นตอนะครับ เพื่อว่ามันสิได้เฮ็ดแบบง่ายๆครับบ่มีหยังนี่คัตเตอร์ครับใส่บ้านเฮามีมีดเขาๆเฮ็ดได้เบิด บ่ยากแก๊กหน่อยครับ เฮ็ดแบบบ่ต้องไปซื้อเขาครับการเฮามีต้นพันธุ์แล้วเฮาสามารถติดตาทาบกิ่งเสียบยอดได้เบิดครับเนี่ย เดี๋ยวก็มามัดซะนี่นะครับ มัดให้มันแน่นมัดเพื่อหยังให้เพื่อสิไปมัดไว้เพื่อว่า อย่าให้มันหลุดครับ นะครับบ่หาตัวเรียนเกษตรนะครับผมก็บ่จบเกษตรเด้ พี่น้อง เนี่ยมันสำนี้ครับจบแล้ว แล้วจากนั้นผมก็สิพาไปทับต้นพันธุ์ครับกิ่งพันธุ์ต้นกิ่งพันธุ์ดี นะโดยใช้วัสดุที่เขามีนี่แหละอันนี้ซื้อบ่กี่บาทครับ อันนี้ก็แปดสิบอันนี้ก็ ยี่สิบนะครับตอนนี้ครับ อันนี้เขาพอเองม่วงปลานะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะพาไปทางคุณนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับเข้ากับมาหากิ่งพันธุ์นี่แหละครับกิ่งเขียวไงครับ ผมจะใส่กิ่งนี้เลยครับผมจะทำกิ่งนี้เพราะว่ามันได้กินไว้ นะฮะอันเข้าไปได้แล้วแล้วปีเดียว สามารถกินได้เลยครับ ไล่ตัวนี้ออกก่อนเพื่อมันให้มัน รับแสงนะครับรับน้ำนะครับ ผมจะเลือกบ้านนี้ครับ เลือกเลือกตรงกันอย่างนั้นเข้ามาเข้า ใส่คัตเตอร์นี่ละ ไอเฮ็ดไปถึงถึงเนื้อมันนะครับ อ่า โอ้เข้าลึกไป นะครับอ่าได้แล้วครับ แค่นี้ครับ เปิดแค่นี้ นะครับนี่นี่กิ่งแรกผมจะเฮ็ดกิ่งแรกเอาก็ต้องเบิ่งทิศทางของมัน ว่าเฮาสิแนบไล่ใดเขาหามันได้ครับต้องต้องเลือกแนบเด้ นะครับต้องต้องเลือกแนบว่าเฮาต้องอืม แนวนี้มันต้องเป็นแนวนี้อันโกงที่เฮาเขาบ่ได้เด้ นี่เขาได้ก็ใส่ปลายมันไหลครับต้องแนบเข้าไปนะครับ ผมจะใส่ด้านนี้ นะครับจากนั้นเฮากับปาดที่กันนะครับ นะครับปาดเข้าไปเพื่อว่าเฮาสิ เราไปแนบนะครับ นะครับอ่าเรียบร้อยครับ นะครับเป็นปากฉลามนะครับ แล้วต่อมานะครับผมก็ต้องใส่น้ำยาก่อนด้วยครับนี่ ต้องใส่น้ำยาก่อนแนบเข้าไปครับให้แผลมันทอกันได้พี่น้อง ถ้าแผลบ่ทอกันเนี่ยเขาก็จะเฮ็ดยากแน่เด้อ มันมีหลายวิธีอยู่วิธีเฮ็ดนะครับ ดันขึ้นก็ได้ นี่หนึ่งใยขาดนะครับ จากนั้นผมจะใส่น้ำยาครับ น้ำยานิดนึงครับ นะครับ ได้นี่นี่คือต้น
อันนี้เขาปาด
ต้นตอนะครับปาดแล้ว นะครับเอาก็มาท่านี่ซะ ท่านี่เพื่อ เพื่อให้มัน นะครับเพื่อสมานแผลได้ไงมันติดง่ายครับผม เราต้องย่านเปลืองพี่น้องเฮ็ดไปง่ายๆนะครับน้ำนี่ หลังจากนั้นครับเฮาก็ใส่กิ่งนี่แหละครับ ทาบเข้ามุมใดมุมหนึ่งเด้อ ว่าทาบเข้าได้แล้วนะครับ
ครับ
ทำนี่ก็ได้แล้วครับ
ลึกเข้าไป
อ่า เอาละ เดี๋ยวผมจีเออขอขอเทพันนี่ครับลืมแกะเทพัน เอาเราจะมัดก้อนก็ได้ครับมัดก้อนก็ได้ เอามัด ธรรมดาก็ จับมันเสียใส่เทียบพันเลยครับ พันมันจะอยู่แกะแกะหัวเลยโอเคครับ ใส่เทียบพัน นะครับ ดึงให้แน่นครับ ผมก็ดึงทิศทางอีกแล้ว เอากลับทางกลับทางกลับทาง แต่มันจะว่าตึง เอากิ่งไงสิเห็นยากครับกิ่งไงสิเห็นยากบ่คือกิ่งนะ เอา ฉีกกันนะนะ เออฉีกเลยครับกิ่งนี้เลย โอเคเดี๋ยวผมจะต่อไหม เราป้องกันลม นะครับเบิ้งต้องเบิ้งแผลมันว่ามันได้กันบ่ เราต้องได้มุมใดมุมหนึ่งเด้ แผลบ่ได้กันนี่ก็ค่อนข้างที่ลำบาก ดึงให้แน่นเลยครับปิดเลยเลย ถ้าเห็ดทิศทางทิศทิศใต้มันสิลำบากครับเพราะว่า ทำแผล มันอยู่กับแผลมันเลยเด้อ บ่แผลบ่อยู่บ่ได้เด้ พันให้แน่นเลยครับต้น อ้าว นะครับนี่เป็นเสร็จแล้วครับ บาดตัวนี้เขาก็ยึดต้นไว้ซะนะครับเพราะมีอย่าง เพราะว่า นะครับนี่คือต้นที่หนึ่ง อ่าที่ผมบ่ใส่ ผมบ่ใส่ ปุ๋ยบักพร้าวเพราะว่า อยากให้มันนะครับสามารถเติมน้ำได้ครับต้นพันธุ์เขาก็สิเติมน้ำได้ตลอด เวลาฝนตกมากกับเขาได้มันก็จะย่อยออกของมัน นะครับแต่เราต้องเติมเอง นี่คือวิธีเฮ็ดแบบง่ายๆนะครับนี่ต้นหนึ่ง อีกกิ่งหนึ่งครับ กิ่งที่สองผมจะใส่ฝั่งนี้ครับ เพราะว่าเสียมีจะ นำเลี้ยงอยู่สองสองหากไง นะครับต้องเฮ็ดเพราะว่ามันก็สิ กิ่งนี่มันใหญ่เขาต้องเฮ็ดแต่เฮ็ดต้นเดียว ปัญหาก็คือว่าน้ำเลี้ยงบ่พอตรงนี้ก็สิตาย นะว่าเราต้องเข้าใจกัน ผู้ใดเสริมได้หลายผู้นั้นก็ได้เปรียบครับ แต่ว่าต้องใส่ทักษะนี้อ่าค่อนข้างที่เฮ็ดยากแน่ครับ แต่ว่าก็เฮ็ดบ่ยากเกินความสามารถของเราครับ อันนี้คือคลิปแรกนะครับ หลังจากผมใส่ตัวหนึ่งแล้วมาใส่ตัวสองครับ อ่าที่ผมบอกว่าต้องใส่สองอันเพราะว่าให้น้ำเลี้ยงมันพอครับ ให้น้ำเลี้ยงพ่อพ่อเลี้ยงกับกิ่งนี่ได้นะครับ เวลาเราไปปลูก ไม้หมู่นี่ก็สิใหญ่กว่าไม้ปกติเราอีกเพราะว่าหากเขาหลายครับหากจากสอง เนี่ยครับตัวสองต้นเนี่ย นะครับ จากต้น เสียบยอดเนี่ยครับจากจากต้นทาบเนี่ยมันจะมีน้ำเลี้ยงอยู่นี่ครับ ตัวดูดน้ำสบายครับ ผู้ใดใส่ได้หลายก็ เฮงดีนะครับ ก็ฝาก พี่น้องเกษตรกร หรือว่าผู้สนจิตสนใจอยาก ทดสอบว่าเฮ็ดแบบคู่หม้อไม้แห้งครับว่า เฮ็ดแบบนี้ก็ได้ครับบ่เป็นหยังบ่ผิด ห้างก็บ่เป็นหยังตายเป็นหยังเป็นของเฮาครับ แต่ว่าเฮาเฮ็ดได้เมื่อใดก็ เฮาก็สิ สร้างเจ้าของให้มันได้ครับ เป็นการเพิ่มความรู้เจ้าของไปในตัวนะครับ เป็นฝึกประสบการณ์ก็ว่าได้ ฮะสอนลูกสอนหลานครับไอ้ตัวนี้ก็ใช้ได้ครับแบบนี้ รอเวลาเขาติดแล้วผมก็ติดตั้งนี่แหละครับเอาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับ กด ติดตามให้ผมนั่นเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับ เอาแค่นี้ครับ บ๊ายบายครับผม